เปิดฤดูกาลใหม่ครับผม อ้อยพร้อมคั้นแล้ว นี้ตัดอ้อยนะครับ เมื่อกี้ขนยอดอ้อยไปให้วัวแล้ว ตอนนี้มาเอาลำนี่นะครับ เตรียมไว้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะทยอยล้าง เครื่องล้างภาชนะ เตรียม แพ็กเกจ อุปกรณ์อะไร ต่างๆนะครับ ที่จะใช้ในการขายน้ำอ้อย เดี๋ยวไปขายวันพุธครับผม ประเดิมฤดูกาลใหม่ครับ อ้อยพร้อมคั้นแล้ว นี่ก็ตัด 4 มัดครับผม เต็มซาเล้งเลย ก็หวังว่า นะ อยากให้ขายหมดครับ อยากให้ขายหมด เพราะว่า ช่วงนี้รายได้ไม่ค่อยเข้า <laughs> โอเคนะครับ เปิดฤดูกาลใหม่แล้วหลายคนก็กลับมาเริ่มขายเมื่ออาทิตย์ เมื่อวันสองวันนี้นะเห็นโพสต์ลงใน Facebook นะครับ เป็นเพื่อนใน Facebook กันหลายคนเลยนะครับสำหรับชาวอ้อยคั้นน้ำนะครับ ทั้งโพสต์ลงในกลุ่ม Facebook ด้วย ครับ ก็ เปิดฤดูกาลใหม่ขอให้ทุกคนมั่นหมานนะครับ ผมก็ เตรียมความพร้อมครับ พรุ่งนี้ ล้างธรรมศาสตร์จะเตรียมภาชนะแล้วก็ วันพุธนะครับ เป็นตลาดนัดที่ หยุดไปหลายเดือนเลยนะครับ ไปเอาอ้อยไปเก็บไปก่อน เดี๋ยวไป ทำงานอย่างอื่นก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากัน พรุ่งนี้ก็ เตรียมให้พร้อม ก่อนไปขาย วันถัดไป ยังตื่นเต้นอยู่ครับ เปิดฤดูกาลใหม่ยังตื่นเต้นอยู่ <laughs> ไม่รู้จะลืมของนู่นนี่นั่นด้วยนะครับ ปลายอ้อยครับ ยาวๆนั่นนะครับ ยาวไปนู่นครับ นู่นครับ ผมไปตัดท้ายแปลงครับนู่นตัดท้ายแปลงเลย ไปตัดท้ายแปลงตรงนู้น เพราะว่าตรงนั้นน้ำมันท่วมแล้ว หนูมันลงแล้วก็อ้อยเสียหายครับนั่นนะครับ ตัดตรง ตัดนู่นนะฮะ เห็นหญ้าขาวๆมันนั่นนะ หลังหญ้าไปนั่นจะเป็น ก็เป็นแปลงอ้อยนะครับ ตัดเรียบร้อย ก็จะไล่ จาก โอ้ยเดี๋ยว โอ้ยกล่องซูม ไล่จากหลังมาหาหน้า ครับ มันเป็นรูปตัว L ครับ แปลงเป็นรูปตัว L ยาวเหยียดเลย พื้นที่เต็มๆมัน2 ไร่นะครับ แต่ว่า เสียหายไปประมาณน่าจะ2 งานได้ ครับผม เกือบ2 งานที่เสียหาย มันก็มีอ้อยให้ตัดแหละ แต่ว่ามันได้ไม่เต็มที่เพราะน้ำมันท่วมสูงครับ มันเป็นนา แล้วก็ เป็นดงหนูด้วย ก็เลยโหเสียหายเลย โอเค ไป มันหมานครับมันหมานกันทุกคน ร้อนครับตอนนี้บ่าย3:30นะครับ เดี๋ยว เข็นน้ำขนน้ำไปรดสวนกัน โอเค ไปรดสวนสะเดากันครับสวัสดีครับ